หน้ามันรูขุมขนกว้างใหญ่ให้ใช้วิธีนี้นะครับ มีคนถามผมว่าทำไมหมอทีมเป็นคนหน้ามันโดยเฉพาะ T-zone ทำไมหมอทีมเนี่ยเวลาออกไลฟ์หน้าไม่มันเลย เวลาไปเที่ยวต่างประเทศทำไมหน้าไม่มันเลยนะครับ ผมอยากจะบอกว่ามันมีวิธีการง่ายๆครับที่ทุกคนไม่รู้นะครับ ข้อที่หนึ่งคืออย่าใช้ผลิตภัณฑ์ล้างหน้าที่ทำให้หน้าแห้งเด็ดขาด ใช่ความมันเนี่ยมันเหมือนหน้าเราจะมีความชุ่มชื้น แต่เป็นความเข้าใจที่ผิดนะ จริงๆหน้าที่มันที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ยมันเป็นน้ำมันส่วนเกิน แล้วความผิดพลาดของคนส่วนใหญ่คือ เห็นตัวเองหน้ามันก็ไปซื้อโฟมล้างหน้าที่มีฟองเยอะๆสูตรขจัดความมัน ยิ่งขจัดความมันออกไปไอ้ฟองเยอะๆนะทุกคนรู้ไหมมันดึงความชุ่มชื้นออกไปด้วยพอความชุ่มชื้นออกไปความชุ่มชื้นผลิตยากกว่าร่างกายก็เลยผลิตน้ำมันออกมา คุณสังเกตไม่ต้องเชื่อผมเลย ยิ่งล้างหน้าโดยใช้ผลิตภัณฑ์ล้างหน้าสำหรับผิวมัน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ มันจะแห้งมาก แล้วแห้งไม่เกินหนึ่งชั่วโมงน่าจะกลับมามันอีก เพราะร่างกายพยายามผลิตน้ำมันมาชดเชย ความชุ่มชื้นที่ถูกกระชากออกไปจากผลิตภัณฑ์ล้างหน้า ดังนั้นผลิตภัณฑ์ล้างหน้าที่ผมใช้ ผมจะใช้ผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีฟองหรือฟองน้อย เช่นเจลล้างหน้าหลอดสีม่วงนะครับที่ชื่อว่า Infused Water Cleansing Gel นะครับเดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นจอให้ดูได้นะครับ ข้อที่สองที่เป็นความผิดพลาดมากๆเลยที่ทำให้หน้ามันรูขุมขนกว้างมากๆเลยก็คือ คุณทำความสะอาดแบบไม่ลึกซึ้งนะครับ ดังนั้นเวลาที่เราทำความสะอาดแบบลึกซึ้ง ผู้หญิงที่แต่งหน้าให้ล้างเครื่องสำอางออก จนกระทั่งสำลีขาว แล้วล้างหน้าด้วยผลิตภัณฑ์ล้างหน้าให้เอี่ยมสามสิบวินาที แล้วหลังจากล้างหน้าเสร็จให้คุณใช้โทนเนอร์ โทนเนอร์ที่ดีเนี่ยจะต้องมีคุณสมบัติสองอย่างสำหรับคนที่รูขุมขนกว้างคือผสมแอลกอฮอล์เล็กน้อยนะครับเพื่อทำให้รูขุมขนเนี่ยกระชับและช่วย ควบคุมความมัน แล้วโทนเนอร์นั้นจะต้องเช็ดเสร็จจะต้องสำลีขาวเลย ถ้าสำลียังเปื้อนอยู่คุณอาจจะต้องกลับไปล้างหน้าซ้ำจนกว่าสำลีคุณจะขาว เพราะถ้าสำลีคุณไม่ขาวแสดงว่ายังมีสิ่งอุดตันแล้วทำให้รูขุมขนมันบานกว้างและหน้ามัน ดังนั้น เลือกโทนเนอร์นะครับ ถ้าหาไม่ได้นะครับ โทนเนอร์สำหรับผิวแห้งให้ใช้โทนเนอร์เบอร์หนึ่งเดี๋ยวดูรูปนะครับ โทนเนอร์ผิวมันให้ใช้โทนเนอร์เบอร์สี่ถ้าผิวผสมนะครับ แนะนำให้ใช้โทนเนอร์เบอร์หนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ผิวผสมก็คือมีความแห้งตรงนี้แล้วมีความมันตรงนี้ให้ใช้โทนเนอร์เบอร์หนึ่งได้ โดยการใช้เฉพาะตำแหน่งที่รูขุมขนกว้างก็พอนะครับ โทนเนอร์เบอร์หนึ่งและเบอร์สี่ออกมาเพื่อควบคุมรูขุมขนที่กว้างดังนั้น ไม่จำเป็นต้องใช้ทั่วหน้าเอาเฉพาะตำแหน่งที่รูขุมขนกว้างก็เพียงพอแล้ว ข้อที่สามสำคัญมากก็คือ เดี๋ยวนี้มันมีผลิตภัณฑ์ที่ใช้หลังจาก ทากันแดดแล้วนะครับ หลายคนอาจจะรู้สึกว่ากันแดดคือตัวสุดท้ายผมบอกว่าไม่ใช่แล้วนะครับ เทคโนโลยีความงามในปัจจุบัน เขาผลิตตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Primer P R I M E R Primer นะครับ เดี๋ยวให้ทีมงานเอาตัวอย่างขึ้นให้นะครับ ผมค้นพบว่า Primer เนี่ย ถ้าเป็นยี่ห้อแบบ counter brand ดีๆ เลยนะ หลอดหนึ่งเป็นหลักหมื่นบาทเนี่ย ผมลองซื้อมาใช้แล้วนะครับ work มากเลยนะครับ มันจะช่วยควบคุมความมันระหว่างวันได้ สิบสอง ชั่วโมง หมายความว่าหลังจากที่คุณทากันแดดยี่ห้อใดก็ตาม คุณทา primer เข้าไปเสร็จปุ๊บ คุณจะรู้เลยว่า ว้าว ไม่น่าเชื่อเลย มันสามารถควบคุมความมันได้ขนาดนี้เหรอ แล้วที่สำคัญ primer จะช่วยเบลอรูขุมขนทำให้เวลาที่คุณต่อให้คุณไม่แต่งหน้า คุณเดินไปหน้าใสๆออกไปข้างนอกเนี่ย คนจะรู้สึกว่าคุณหน้าใสมากเลย เพราะว่า primer มันจะเบลอรูขุมขน แต่ถ้าคุณแต่งหน้าทับ primer ไปอีก มันจะยิ่งทำให้แป้งของคุณเนี่ยดูติดผนึกกับผิวหน้าได้ดีแล้วไม่ลอย ระหว่างวันมันก็จะไม่เยิ้มจากน้ำมันด้วย ดังนั้นใครอยากดู primer ผมให้พิเศษเลยนะครับ พิมพ์คำว่า primer ใต้คอมเมนต์นี้ หรือถ้าใน สิบ นาทีแอดมินไม่ยอมตอบนะครับ ให้ทักไปใน LINE แอด Doctor Team หรือ inbox ของ Facebook ก็ได้ ใครสนใจ primer สูตรหมอทีม ควบคุมความมันกระชับรูขุมขนนะครับ และเบลอรูขุมขนด้วย สามารถสอบถามแอดมินผมได้ รักทุกคนแล้วเจอกันใน inbox สวัสดีครับ